จวดเลย กำลังกินไข่มันสุดยอดแล้ว สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม วันนี้พาพี่น้องมากิน มาแล้ว มาแล้ว ต้มอึ่งอีกแล้ว น้ำเหลืองๆ ใบมะขามอ่อน อันนี้แบบต้มซั่วเด้อพี่น้อง ต้มซั่ว ต้มซั่ว โอ้โห ต้มซั่ว ใส่ผักแพวครับ ผักแพวครับ อาจมีตัวไข่ไม่ไข่นะครับ ช่วงนี้อึ่งลงน้ำแล้วนะครับ อาจจะไม่ไข่นะครับ โอ้โห นี่จืดมา จืดจาดเลย โอ้ย เก็บเห็ดขมมาพี่น้อง เพิ่งมา โอ้ย คนหลายคู่มื้อ แต่ก็ได้อยู่คู่มื้ออยู่ดอก เห็ดขมอยู่ค่ะ แซ่บเสยพี่น้อง มา มา คือมันอาจจะบ่ไข่แล้วนี่พี่น้อง เออ แปลก ผมกินทีไรติดเหลืองทุกที มันเป็นเพราะอีหยังวะ <laughs> กินอึ่งเนี่ย ช่องอื่นเป็นคือผมบ่พี่น้อง อธิบายให้ผมฟังหน่อย แซ่บเกิน กระดูกแข็งแข็งเนาะ โห ไข่อยู่ ยังตัวไข่อยู่ นี่ จวดเลยบัด กำลังกินไข่มันสุดยอดแล้ว มันดี แต่กระดูกบ่สู้ แข้วบ่ดีอย่าไปสู้เด็ดขาด ติดเหลืองนะ กินอึ่ง ช่องอื่นเป็นคือกันบ่ ห่วย เอาใส่ขี้ดินไว้เด้พี่น้อง เอาใส่ทรายไว้ มันคือหัดวะ ขาหน้ามันแข็ง นั่น ขาหน้า ไผแข้วดีกินเลย มันภาพมันอยู่บ่ดีบ่ ไข่มัน เอ้ย ตับ อึ่งนี่คันบ่มีไข่ <laughs> กินบ่ได้เลยผม สำหรับผมนะ กินแบบ นั่นแหละ กินแบบบ่จุใจ คันบ่มีไข่ ว่า มันบ่ค่อยมีหม่องกินปานใด บางคนมันก็กินเบิดตัว คันไปตะเว็นมันสิไข่อยู่พี่น้อง อันไปช่วงค่ำ เดี๋ยวจักหน่อยอึ่งลงน้ำมันจะบ่ค่อยไข่เด้ มันไข่ถิ่มเบิดแล้ว มันไข่ลงน้ำเบิด ไปตะเว็นไปลัดเอาตั้งโขกแล้ว เอ้า คันบ่มีไข่มันก็บ่ถนัดแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย ครับ ขี้ดิน เอาล่ะพี่น้อง ฝนก็สิเป็นฝนเก่าหรือเปล่า ถ้าเป็นน้ำเก่ามันบ่ลง บ่ มันก็เบิด มันเข้าไงเบิดเลยได้อึ่ง ไปเนาะ